สบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกๆท่าน อยู่นอกและอยู่ในพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปไปใส่ หาขึ้นแต่ลกหญ้า หญ้าหลายคัก โอ้ มีแต่หญ้า หญ้าหลายกระดอกกระเดี่ยพี่น้องป้า โอ้ หญ้าได้พี่น้องอันนี้นะ เฮ้แต่หญ้า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา บ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ย พากันมาลกหญ้า พากันขึ้นนี่ โอ้ อ้าวเด้อ อันนี้ว่าหญ้ากระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย ต้นนี้นะลกแล้วอ้าต้นนก อันนี้นะลก ลกน้ำแหน่พี่น้อง ก็ยังมีอยู่ กับบ่หลาย ลกไผสิลกเบิดเนาะพี่น้อง บางเทื่อลกตัวใหญ่ตัวน้อย ขึ้นมา สิไป สิไปเก็บหมักพริกพี่น้องเอ้ย ว่าสิลงไปเก็บหมักพริก ตัวนี้นะลกขึ้นน้ำแม่จุ่มนี่ จุ่มน้ำมาท่านได้ลกกู เฮ็ดหน้ากะ กว่าสิได้ข้าวเม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน ดำแล้วก็ยังยากลกหญ้าอีก ปีนี้หญ้าหลายคักหลายกว่าคุปี ปีนี้ฝนบ่ดี พอ ดำใส่แล้วก็ ฝนบ่ตกมาใส่ หญ้าแล้วมาขึ้นติ นึงเด้พี่น้องคอกงัวนี่ ตะกี้งัวหลายๆเดี๋ยวนี้บ่มีซ้ำ บ่มีงัวจักโต เพื่องก็เอาไว้ซื่อๆบัดนี้ เพื่องก็เอาไว้ซื่อๆ น้ำไม่ไหลในหันบ่มีบ่ เออกกล้วยนี่ฝนตกมาใส่เลย งามเนาะ ไม่ไหลบ่มีบ่
ว้าวผมน้องผิดคุณ น้องคุณ
เมื่อยเมื่อย ขึ้นแต่ลกเนี่ย อันนี้กกล้วยปากกล้วย อ้าหน่อไม้ไหลกำลังออก กำลังส่องอยู่ หน่อไม้ไหลกำลังส่องอยู่ ตกขึ้นสูงแล้วก็มี จ้ะ จากมีงัวเต็ม เดินแล้วก็บ่มี ตอนนี้บ่มีหยังเลย เงียบสงบไปเลย ใช้มาพริกนะ มาเก็บมา ถึงมาพริกมะเขือ เข้าสวนพี่น้อง เข้าเบิ่งหมากพริกก่อน เก็บพริก โอ้ย หลุดออกหมดเลย พริกแดงพี่น้อง
สุกนี่เด้อ มะเขือสุกนี่เด้อ
พุ่นน่ะพี่น้อง มะเขือสุก บ่จักแนวสิเฮ็ดกิน <laughs> จักสิเฮ็ดกินแนวใด เก็บหมากพริกเด้อพี่น้องบัดนี้ ขึ้นจากโลกหญ้าเก็บหมากพริกไป ไว้กิน แดดร้อนแท้ๆมื้อนี้ก็ดี เมื่อเช้านี้ฝนตก พอฝนหยุดตกแล้วก็ แดดร้อน เอ้า จักเอาวิสัง นี่กบมะฮุ่ง เอาแต่ หน่วย แก่ กับหน่วยแดงมันพี่น้อง เอาไว้กับไก่กิน แดดบ่ ฝนฮ้อนแดดหลาย ป้าตัวนี้สุกหลาย เตือกเอาไว้กับไก่กิน ไก่มากินได้มาพริกก็ดี คันบ่เก็บ ก่อนไก่ ต้องมาเก็บก่อนไก่ สมาแดด แหมแท้นี่นะ ตกแล้วก็แดดตกแล้วก็แดด ฝนกับแดดก็ดี อยู่บ้านเฮานี่บ่อยากซื้อมักพริกก็ดี คันยามนี้ได้พี่น้องเอ้ย ก็หาแบบว่า ปลูกกินเองแบบนี้แหละ ฝนฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย บ่อยากใส่ฝุ่นบ่อยากใส่ปุ๋ยพี่น้อง ธรรมชาติ ปลอดสารพิษ เบิดแล้วบ่ เหลือแต่หน่วยดิบมัน มะเขือนี่เฮาสิปล่อย เป็นแบบสิ เฮาบ่กิน เพราะว่าเฮาบ่อยาก <laughs> ว้า เรื่องงามแต่แต่พี่น้องเอ้ย ปะ ได้เลยพี่น้อง นี่ หลายมืออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้หลายมือเติบ ไปเราก็สิไป ออกออกค่ะ เมื่อพี่น้องบ้าน แดดแบบว่าบ่แดดก็บ่ได้แห้งแต่ว่า แดด แดดสิออก กินพี่ช่างนะ กินน้ำ แนมเบิ่งแน่นี่ คืองามอยู่พี่น้องเลย แต่ว่าไปเบิ่งใกล้ๆนะ เป็น แบบว่าหญ้าหลาย หญ้าหลายพี่น้องเลย ว้ามะขามหน่อย มะขาม เต็ม มะขาม แต่ว่าแปลกเด้พี่น้องเอ้ย คัน เขาอยู่ในแบบว่า ห่มกกกกมันกกไม้ กกไม้กกหยังกะหยาพี่น้อง ห่มต้นไม้นี่สีงาม นี่สีงามแบบ งาม แต่ว่าบ่ได้เขาเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่างามงามเกิน แต่เป็นเหตุให้เขารีบ ได้น้ำ น้ำในกระตุก เห็ดให้เขารีบ พอเราเอาเขาไปปั่นแล้วก็สิบ่ได้ บ่ได้เขาแล้วพี่น้อง พัดลมปลิวไปเบิด โอ้โห มากินน้ำ กินน้ำบ่ได้ถือน้ำลงมา มาถือน้ำลงมา เที่ยงหน้านะบ่าว ฮ่าเมื่อยเด้ เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยขนมตรงใหญ่
อยู่ห่มคอ อันนี้อยู่ห่มคอเย็นเนาะ ฮ่าแดดพี่น้อง <laughs> พากันมานั่งกินน้ำ กินน้ำอยู่เที่ยงนะบ่าว ฮ่าแดด แดดขนาดเลย โอ้ แดดเอาเอาแบบแบบ คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ยังอันลกหญ้าเพื่อได้ขึ้น ชวนเพิ่นขึ้นก็ยังว่าขึ้นก่อนว่าซะ ผู้เฒ่า ขัดเพิ่นได้อมข้าวหมากนะป้าดพี่น้องเอ้ย บ่ให้กินข้าวก็ได้ บ่ให้กินข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ย แดดแห้งดิพี่น้อง
บ่มีลมเด้
ลมก็บ่มีฮ้อน โอ้ย
เอาบ่เอ็มร้อย
ขวดมันบ่ <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวดมกินก็มีแห้ง แล้วมีแต่กาแฟ
ขวดกาแฟหรือขวดอันเอ็มร้อย
ขวดเอ็มร้อยใส่กาแฟ
ขวดเอ็มร้อยใส่กาแฟ
อืมใส่กาแฟห่อน
ของเจ้าเอ้ย
แล้วมันสวดออกมา
ถือ ขวดถือกันความร้อนแล้วมันนั่น มันหดเขา มันหยุดเขา แล้วก็
ฟ้าไว้ได้หนึ่งฝนตกฟ้าลง
เม็บเม็บ
ยกรถใส่
โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งมาชม บรรยากาศกลางทุ่งนา ว่าหญ้าหลายขนาดไหน เมื่อย เมื่อวานนี่ก็ลกจน เที่ยงจังได้ขึ้น นี่ก็แดดคักเลย ลกหญ้าคู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้อง บอกนะ <laughs> โอ้เฮ็ดคลิปมาเถิงเลยค่ะก็ยังสิมาเขินมาอายอยู่ ให้ถ่ายคลิปกะ เขินเขินตัวเองพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี
ครับบ่ง่ายเนาะ
<laughs>